เอาละค่ะเดี๋ยวให้คนมาครบพันก่อน มากันหรือยัง เดี๋ยวถ้ามีคนครบพันแล้วบอกนะ ก็วันนี้ค่ะพอเล่าถึงเมื่อกี้เนาะพอ ไปวิ่งเสร็จใช่ไหมคะพอไปวิ่งเสร็จก็ มาตลาด ครบพันแล้วเหรอ อะไรนะ600ละเดี๋ยวครบพันแล้วบอกนะคะก็ไปจ่ายตลาดมาแอดมินอยากกิน ยำขนมจีนวันนี้เลยจะจัดให้นะคะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้เมื่อกี้ยำจริงๆกินไปแล้วรอบนึง แล้วก็มีอุปกรณ์ดังนี้ดูอุปกรณ์กันก่อน อันนี้ครกไม่เกี่ยวจะตำส้มตำ มีขนมจีนนะคะ ปลาทูนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็น ผักชีฝรั่งกับผักชีไทยปนกันอยู่ แล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นเป็นแว่นอย่างนี้ พริกขี้หนูเมื่อกี้ยำไปแล้วนะ มะนาว แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะคะ พริกป่นน้ำปลาแล้วขาดไม่ได้คือปลาร้า <laughs> มีคนดูเยอะเปล่า จะทำหรือยังอะไม่ได้เมาเลยอ่ะ ไม่ได้เมาเลยลงมือทำกันเลยแล้วกันนะคะ อันดับแรกเลย เดี๋ยว อันดับแรกเลยคือใส่น้ำปลาก่อน ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี้มันไม่ได้เข้มข้นมากนะคะเพราะในผสมน้ำต้มแล้วมันก็ไม่ได้แบบ เข้มข้นมาก ตกใจ <laughs> ปลาร้าเยอะใช่ไหมซูมได้ ใส่ปลาร้าไปกับน้ำปลานะคะ ใส่พริกป่น กินเผ็ดมาก ลำไส้แตกหักพัง ใส่พริกป่น ไม่เผ็ดหรอกโอเคอยู่ ใส่ผักค่ะ ผักชีฝรั่งผักชีไทย คนไป ถั่วฝักยาว ตายแล้วลืมใส่น้ำตาลปี๊บขอโทษนะ เมื่อกี้เอาน้ำตาลปี๊บอันนี้ค่ะไปใส่ ไมโครเวฟมาแป๊บนึง แป๊บเดียวให้มันละลาย แต่ว่าเราจะใส่น้อยนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่ แต่มันต้องมีรสหวานนิดนึงเนาะมันต้องมาตัดนิดนึง พริกขี้หนู มะนาวค่ะ อันนี้มันไม่ใช่สูตร ไม่ได้สอนทำอาหารนะคะ เล่าก่อน อันนี้คือ เป็นสูตรของเนยแบบเหมือนทำกินเองอะไม่ได้มาสอนใครนะ เดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ยผิดวิธีขั้นตอนมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไม่อันนี้เราทำกินเอง ไม่ได้เปิดร้านอาหาร แล้วก็ไม่ได้ออกรายการ ก็ไม่ได้ ต้องเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สูตรนี้อร่อยนะ เอาไปทำกินได้ เฮ้ย โอ๊ย ใครด่าฉันอยู่ใครคิดถึงอะ อะไรนะคะ แล้วก็ สงสัยเพื่อนจะมาหน้าบ้านไปเปิดประตูให้เพื่อนหันกล้องมาทางนี้ก่อนค่ะ กันอยู่ไหมคะ ขออนุญาตวางไว้ก่อน ไม่มีคนถือให้อ่ะ <laughs> นี่นะคะบีบมะนาวอยู่ ถือโทรศัพท์เองด้วยเนี่ยประเด็น เอา เปลือกเปิบ ครัวคุณเนยทำ ยำ <laughs> ล้างมือแล้วค่ะ ลำบากไปอีก เดี๋ยวแป๊บนึงรอคนมาถือให้ก่อน
ฮัลโหล
แอดมินมาแล้วค่ะ แอดมินมาแล้วก็ถือเลย
อะไรคะเนี่ย หิวมากค่ะ
นั่งรอก่อนค่ะ เพื่อนมาแล้ว
โอ้โห
ฮัลโหล โต๊ะไหนดีคะ
ปุญ
ไอเปียกน้อย
ปุญญพรโทรมาจ้า เหมือนกำลังลังเล
เอาเมื่อกี้ใช่ไหมไม่ได้รับเนี่ย
โอ้โห
ทำอยู่ ดีละมาถึงจะได้กินเลย
ดีมากค่ะ มีความเป็นแม่บ้านสูงมากค่ะ
อ๊อฟแสงมาทางนี้ แสงอยู่ แสงมาทางนี้
อืม
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
แหมโอ้โห
นี่ซูมอันนี้มาซูมอันนี้อย่าซูมหน้าสิซูมอันนี้
นี่ เฮ้ยทำไมมีหลายตัวจัง
มีสองตัว
แรกนึกว่ามีตัวเดียว
สองตัว
เฮ้ย
มาซูมในนี้ค่ะ แอดมินคะ
นี่ค่ะ
ไลน์นานยังไง
นี่แอดมินนางอยากกินนะ นี่เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้เอง
โอ้โห
อ๋อ
นี่แซ่บมาก
ทำไมไม่คอมเมนต์มา
น้ำลายหกกันไปเลยทีเดียว
ไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่รู้เป็นอะไรโทรศัพท์นะ
อันนี้อะไรคะ
ใส่ขนมจีนค่ะ
ยำ นี่
เบนซ์มาเบนซ์โทรมาเหรอ
เออนางโทรมานะ
นี่
มาไหมตกลง
มีปลาลงปลาร้าด้วย
น่าจะมา
แซ่บสุด
ใช้มือนะ
ๆเอาเลยค่ะเต็มที่ค่ะ
วัดมาใส่ในนี้มาดูในนี้อย่าถ่าย หน้าคนทำ
close up เลยค่ะ close up เลยค่ะ อืม
ใส่ลงไปให้หมด
นี่
คลุกค่ะ
แซ่บกันเข้าไปค่ะ
ไม่เตือนด้วยมันไม่เตือนอ่ะ
อืม
ไม่รู้มันเป็นอะไร
แซ่บกันเข้าไป
ไม่รู้ไปตั้งค่าอะไรไว้อะ มันไม่เห็นคอมเมนต์จ้ะ
อืมแต่อันใหม่ฉันขึ้น
โอ้ยดูดี หน้าตาดีมาก
อร่อยไหมไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้ทำไปรอบนึงแล้วอร่อย
เฮ้ย อ่า
แต่ครกนี้ไม่เริ่มไม่แน่ใจ
นี่ ฉันว่านี่เธอน่าเปิดร้านอาหารนะคะ
ครัวคุณเนย
เออ
ยำสโหนยำขนมจีน
ใช้ได้เลยนะคะ
โอเค
โอ้ยอีแมงวันมาจากไหนล่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอชิมก่อน
อยากกินแล้วค่ะ
อ่า
น้ำลายไหลมาก
ขอชิมแป๊บ
นี
ว่าแซ่บหรือยัง
่ โชว์หน้าด้วยนะคะโชว์หน้าด้วยนะคะดูท่าทางนี่เลยค่ะ อือหือ
แซ่บไหม
เป็นไงคะเพื่อน
เพื่อนพี่อยากกินส้มตำค่ะ
ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเลย
นี่แหละนี่แหละมา
แป๊บนึงนะ
ไม่ค่อยเปรี้ยวเลยเพิ่มมะนาว
ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง
อืมอือหือ
มะนาวนี่ไม่ลดเลยอ่ะ มะนาวไม่ค่อยมีน้ำ
ทำไมอันนี้ไม่ขึ้นน่ะ
ไม่ขึ้นคอมเมนต์ ไม่รู้เป็นไรมือถือฉัน
หรอ
ลองทำแล้วแกไม่ได้เป็นแค่เครื่องนี้เครื่องนู้นไม่เป็น
ไม่ได้นะ อืม
เหมือนไม่รู้ไปกดอะไรไว้อ่ะ
โอเค
อ๋อ
เนี่ยดูเครื่องนี้ก็ได้คอมเมนต์
อืม
แล้วก็ยังไม่ค่อยเผ็ด
น่ามาก ดูดิ
กินได้ไหมคะ
นิกเข้ามาดูนิก
เอ้ยมาไหมคะนี่
เพื่อนอะมาตามนี้แหละตามไลฟ์เนี่ยแหละ
นี่
ไม่มีการชวนล่วงหน้าไลฟ์มาก็มาถึง
อื ม
นี่
เสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมค่ะ สู้ๆไหมคะแม่ครัวนี่ เฮ้ย
มีครกนะคะเดี๋ยวเรามะละกอนะคะ
นี่ครบค่ะ นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
ชุดสวยมากเลยนะ
เฮ้ย thank you มากค่ะคุณ
สีกระดิ่งแมว มาก หันมาซิคุยกับคนค่ะ
ต้องปัดขวาเหรอ
ไม่ได้ลองแล้ว
ไม่ได้
กูหิวละ
อ่านคอมเมนต์ตรงนี้
โอ๊ย เดี๋ยวนะ เป็นไงบ้างคะน่ากินไหมคะ เสร็จแล้ว ไหนดูคอมเมนต์สิเครื่องนี้ดูคอมเมนต์ไม่ได้
นี่
หน้าตาดีมากน้ำลายไหลแล้วแบบ
เอา
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวมะละกอไหม
ใช่ใช่ลืมอันนี้ลืมใส่อันนี้ป๊อปป๊อปสุดอันนี้เป็นถั่วญี่ปุ่น
อ่า
อันเนี้ย ซื้อมาจากญี่ปุ่น แล้วมันจะเป็นปลากรอบ ปลากรอบอะค่ะใส่เข้าไป
ไม่อันนี้
แอดมินใส่ในจอสิใส่ในถ้วยสิ มันเป็นปลากรอบอะกับถั่ว
เดี๋ยวนะ
มันก็จะแบบ นัวขึ้น เพื่อนบอกว่าให้หยุดไลฟ์ได้แล้วจะกิน ได้กินเปล่า เฮ้ ไปก่อนนะคะไปแซบก่อนนะคะ
เออดีมากค่ะ
ไปแซบก่อนเอากินโชว์ก่อน
เพื่อนหิวมากเลย
เดี๋ยวมาตำส้มตำนะคะ
กินโชว์นางก่อนกินโชว์
เหงื่อหยดนะคะคนตำอ่ะเดี๋ยวเอาอะไรช่วยให้ซีไหม
อร่อยมาก
ชิมซิ
นัวมากเลยค่ะ
เป็นไงคะเป็นไงคะแอดมิน
มาแอดมินชิม
แอดมิน นี่
อืมอืม
ต้องเผ็ดอีกไหม เผ็ดอีกนิดนึงเนาะ โอ้ยไปแซ่บก่อนนะคะแล้วจะมาใหม่นะคะพบกับครัวคุณเนยได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะบ๊ายบาย